เป็นลูกบอกกล้องไรเด้อ
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ
คุณแม่เพิ่นสิอยู่
อยากอายเขา
ซ้ำซ้ำนี่ซ้ำนี่ก็ซื้อบ่ได้แล้วเนาะ
อ่า
สวัสดี
เขาบ่ขายให้แล้ว
คุณแม่
ซ้ำนี่เขาก็บ่ขายบ่ล่ะ
ย่าง ย่างพันไปทางไหนก็ว่า
แม่บัวลีนะคะท่านผู้ชม
เอาแต่ แต่เอาแต่เงินตัวเลขกูได้แล้วว่า
คุณคุณแม่ว่าวันนึงเห็นลูกสาวทุกงาน
มาแล้วเด้อพี่น้องมาแล้วเด้อ
พวกมันอยู่โรงงานว่าเลขนี่แหละ
เออ
เลขออกจากแม่บัวลีนี่แหละ
โอ้เขาเห็นคุณแม่เขา
ว่าจะได้ก็แม่
แม่ย่างไปแล้ว
เอายายคุณแม่เฮ็ดพิธีก่อนครับจะ
ไหว
ไหว
ไปหยังยาย
ตกใจเบิดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ็ดพิธีก่อนอย่ารบกวนเพิ่นแม่นแม่นมันต้องมีสมาธิต้อง
โอ้ผมต้องมีสมาธิบ่
ไปไกลรบกวนคุณแม่คุณแม่ก่อนแล้วเพิ่นจะสิมานั่งบอกดอกยายเพิ่นเฮ็ดเรียบร้อยก่อน
ชมนะครับ
อย่ารบกวนพิธีเพิ่นเด้อเงียบเด้อ
อันนี้นะคะท่านผู้ชมคุณแม่ก็จะทำพิธีนะคะ ขอตัวเลขกับเอ่อสารตาเซตาจันแล้วก็ยายนีนะคะท่านผู้ชม
ลูกหลานก็อยากได้น้ำน้ำคุณแม่
ย้อนแสงนะมันไม่ชัด
ย้อนบ่
นะฟังแล้วมันจะชัดกว่า
สิสวนสัน
โอ้เสียงรถ
บ่ไปปล่อยข่าวพอละปล่อยข่าวมึงหยังกูก็อยู่ตามเรื่องกู
ค่ะ
อยู่หมู่
ข้าวยังละแม่
ถือเป็นตัวนี้ยาน
มึงไปออกเลขวันใด
ถือเป็นตัวยาน
กูได้ยังไงกูก็บอกยังสั่นดีว่ากูได้ไปนั่งเอาวันใด
ค่ะ
ได้จะได้ก็บอกกันตัวยาย
เลยผู้ผู้มันแม่น
ว่าเพิ่นว่า
อืม
เขาตามมึงเป็นจักพันล้านสิบล้านกูสู้น้ำบ่
สิบล้านบ่แม่
ล้านเลยคนตามสิบล้านเลย
อืม
ตามหายาย
ตามมึงบ่มีวันอยู่ดอกกูก็อยู่งานกูว่ะ
ค่ะ
เกี่ยวกับผู้ใดเด้อ
อ่ะสิบหกงวดติดแล้วเนาะคุณแม่เนาะ
จักงวดละแม่
สิบหกงวดแล้วนะครับในงวดที่สิบเจ็ด
อ๋อนี่งวดที่สิบเจ็ดโอ้สิบเจ็ดงวดนี้
งวดที่
นะคะท่านผู้ชม
สิบเจ็ด
อืม
มันนี่ก็พวกเด็กหน่อยอยู่กรุงเทพเนาะ
ครับ
หลานอีแม่เพิ่นว่าอยู่ใกล้ๆยาคือบ่ฮู้ว่ายาออกเลขเพิ่นว่า
อืม
เขาถือหมดโรงงานมันว่ะ
ค่ะ
ถือเบิดโรงงาน
เป็นตามมารถไปหาเพื่อนเถอะเหรอย่ายเฮา
เลขเลขของยามันว่ะเลขยาออกมันว่ะ
ถูกหมด
คนใน
โรงงานเลยนะคะ
คนอยู่ไสเหรอพวกหลานๆนั่น
ถูกทั่วประเทศ
อยู่กรุงเทพ
ทำงานโรงงาน
นะผู้ใดอยู่กรุงเทพ
มันเห็นแล้วมันก็สิบอกกันซื้อเลยเนาะเขาก็เบิ่งเนาะ
ครับ
ค่ะ
ใครอยู่กรุงเทพอย่าลืมกดติดตามเด้อกดติดตามไว้เด้อแม่บัวลี่
ที่มาของความแม่น
เอาเลขทูบพี่น้องรอเด้อ
ขาดเด้อปู่เอ้ย FC เพิ่นมาหลายหรอ
ครับผม
ให้อีกเด้อ
เด้อ
มีโชคมีลาภ
ชัดบ่เนาะพี่น้องอะมองนี่ละชัดแล้วพี่น้องค่ะ
สอบถามคุณแม่นะจักหน่อยคุณแม่เอ้ย
หันมาทางพี่มันจังชัดเดี๋ยวอันนี้พระอาทิตย์อยู่ทางนี้
อยากให้เห็นหน้าเท่าใดแฮก
ครับครับปิดเลยครับปิดแม่ได้เลยคุณแม่ ผมอนุญาตให้คุณแม่ปิดหน้าไว้เพราะว่าเดี๋ยวเจ้ามือเพิ่นจิฮู้โอเคเด้อที่สอบถามเด้อบาดเอาเออ
อืม
สี่ห้า
สี่หาคือเขางวดว่าหันเราให้หกขาสี่
สี่ห้าห้าสี่สาม
สาม
ห้าสี่สาม
ห้าสี่สามสามสี่ห้านะคะท่านผู้ชม
ห้าสี่สามนะ
สี่สาม
มื้อนี้วันจันทร์วันจันทร์ตามฟังสูงว่า
ตัวใดแม่
ห้าสี่สาม
หันมาพี่พ่อแม่หันมาพี่พ่อมหนึ่งค่ะท่านผู้ชม
โอ้
อะช้าๆนะแม่เนาะรอบวงเนาะ
ครับคุณแม่ครับ
ใจเย็นๆนะคะท่านผู้ชม จ้าแม่
หนึ่งค่ะ
อะ
เอาจน
หนึ่งมาแล้วหนึ่งมาแล้ว
หนึ่งมาแล้วนะครับเป็นเลขสองตัวเลยท่านผู้ชม
เขย่าเจนที่ได้หาที่สามพี่น้องค่ะอันนี้หนึ่ง
ห้าโชว์เลขห้าหน่อยแม่
โอ้หันหัน
โชว์เลขห้าตัวเดียวก่อนแม่จ๋า
หนึ่งหาพี่น้อง
อ่า ชัดๆ เดี๋ยว
หนึ่งมาก่อนห้ามาที่สอง
เลขห้านะคะท่านผู้ชม เลขห้าอ่าหันไปทางโน้นด้วยแม่เลขห้านั่น
ทางนี้ดูแน่ครับผมครับผมเบิ่งแน่
จับปิงปอง
เลขหนึ่งนะคะ ตัวแรกนะคะ ตัวที่สองเป็นเลขห้านะคะท่านผู้ชม
อันนี้
บ่ได้
อันนี้
บ่ได้ครบคนด้วย
ได้หนึ่งหา
ยี่สิบกล้องแล้วครับ
จับปิงปอง
เลขหนึ่งน้ำเลขหนึ่ง
เลขหนึ่งขึ้นมาก่อนประเทศนี้เอาเลขหนึ่งหนึ่งหาโอ้ย
บอกว่าให้มาทางเดียวกัน
กล้องมันหลาย
ช่วยมาทางนี้นะหาหนึ่งหนึ่งหานั่น
อะแม่หนึ่งหามาทางนี้น้ำเด้อ
เอาละหมุนละหัวหมุนละ
แม่ทางหนึ่งห้ามทางนี้หน่อยจ้า แคบพี่น้องแคบอ่าค่ะแม่ห้าหนึ่งนะคะท่านผู้ชม
เอาใหญ่
เดี๋ยวรอดูตัวที่สามนะคะ
เอาใหญ่มามุมเดียวกันครับท่านผู้ชมครับ
ห้าสี่สาม
คุณแม่จิบ่ได้หัวหมุนใหญ่มามุมพี่ใหญ่มามุมพี่
แม่นเบิดแล้วบ่เบิดแล้ว
เต็มซีไว้ห้าสี่สาม
เอาสามตัวอีก
เซียมซี
ตัว
ตัวเลขคนสั่งอยู่พี่บ่
ห้าสี่สาม
พี่พี่
บอกเล่าบอก
สามเก้าห้าได้ยัง
หก ห้าหนึ่งห้าหกหนึ่งห้าหก
หนึ่งห้าหกค่ะ
เดี๋ยวให้คุณ
จับปิงปองเลยหนึ่งห้าหก
คุณพ่อเพิ่นทายไปนํ
เขาเจ้าจับเลี้ยงไม้เบิ่งเอา
เอาตัวนั้นมาเอาฝานั้นมาดีกว่าให้เรา
นี่เอาฝานี่ไปเลี้ยง
ฝามาเอาฝา
คุณแม่อ่ะโอ้ยขออนุญาตอำนวยความสะดวกให้คุณแม่ก่อน
ตั้งลงตั้งลง
ตั้งมือ
นี่
ตั้งไว้บ่ตั้งเครื่องตู้ตู้
ห้าหก
จับได้หน่วยใดอัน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 ใดตัวแรก
หนึ่งห้าหก
เลี้ยงให้ถูกเด้อันใดตัวแรก
ห้าหก
เราเรามักจังซี่เราสิมาหกหกหนึ่งหา
เออต้องเลี้ยงให้เข้าคุกเด้
หกหนึ่งห้า
อ่า
เอานี่
สวรรค์บันดาล
บันดาลเราแล้ว
เซมซีได้ห้าสามสี่
ไห้หาไห้เซมซี่ตัวใดล่ะแม่เดี๋ยวเอาเอาโซ่เซมซี่แน่
นี่นี่นี่เซมซี
นี่บ่
หกหนึ่งห้าท่านผู้ชม
จัดเลี้ยงดีๆเบิ่ง
ห้าเด้อพี่น้อง
ตัวไหนเนี่ย
จัดเลี้ยงก่อน
โอ้คุณแม่ต้องเลี้ยงเองนี่
ห้าสี่สาม
เซียมซี
เออ
เซียมซี
ธรรมดา
เลขเซียมซีห้าสี่สามนะคะ
เลขเซียมซีห้าสี่สามพี่น้อง
เลขปิงปอง
เอาว่างใส่ตรงเลี้ยงกับใครนี่ได้บ่แม่
ห้า
เอาว่างลงเลี้ยงให้มันแมนจ้า
เออ
นี่แหละจ้าแม่
เอ
เออ
อ่ะเดี๋ยวผมเลี้ยงให้เนาะ
ให้มันตรงรักกัน
เดี๋ยวผม เลี้ยงให้นี่ นี่อ่ะนี่อ่ะ
หกหนึ่งห้าแล้วก็ห้าสี่สามนะคะท่านผู้ชม
หกหนึ่งห้าแล้วก็ห้าสี่สาม
เลขหยังเนาะอันนี้แม่
หนึ่งห้าเลขอ่าเซียมซี
เป็นเลขรัฐบาลหรือเลขไทยแม่ เอ้ยเลขรัฐบาลหรือลาวแม่
ไปเที่ยวต่างประเทศบ่แม่
หกหนึ่งห้า
วันนี้จะมาถามเอาคุณพ่อทายยังทายให้ให้เราบอก
หืม
เซียมซี่
อ้าววันนี้
หาสี่
ที่ได้สอบถามคุณแม่เด้อบัดนี้เอามาทางเดียวกันมาบัดนี้จะถามคุณแม่เด้อบัดนี้มามามาเอ้ยสอบถามพูดคุยเนี่ยคุณพ่อทายเรียบร้อยแล้วเอามาบัดนี้จะสัมภาษณ์คุณแม่ก่อนเป็นยังไงเกี่ยวใหญ่งวดแล้วหรอบ่
หันมาทางนี้แม่
เอาแม่หันมาทางพี่เลยดีกว่าครับง่ายดีเออผมจะได้ถาม
ครับเอาได้ถาม
บ่มีไผเห็นดอกพี่จมูกแล้ว
ครับ
เออมันมันเจ็บตานะตาเสียนะ
จ้าแม่
อ๋อคือลมใช่ไหมครับ
ไปหาหมอมันเป็นหนองในตานะ
อ๋อแต่ว่าคุณแม่ต้องใส่ใส่แว่นกันลมกันลม
วันนี้คุณแม่ฝันบ่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าสำหรับ FC นะคะที่
ตำเดี๋ยวผมตำ
ติดตามรับชมนะคะ
อันเนี้ยแก
อ่ะเดี๋ยวผมตำสุดโอเคเอาเผ็ด
เออเพราะว่ากันกันลมเข้าตาแกเนาะ
โอเคได้บ่
อ่ะจะได้ถามเนาะ
ถามคนเดียวนะ
เออถ้าถ้าถามคนเดียวก็พอเนาะเดี๋ยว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 รอก่อนเดี๋ยวรอบางนั้นก่อนเพราะว่าเดี๋ยวคุณแม่
มันสว่างไว้นี่
เห็นบ่
ตาย่านในซี่ก็ได้
โอ้ยเป็นตาญาติ
สิบตัวได้ก่อนสิบหกงวดติดแล้ว
มือ แห่นาคนะมือแห่อันนั้น
แห่สร้าง
เพิ่นน่ะแห่สร้าง
ค่ะ
เพิ่นว่าไปลัดทายเนาะ
ค่ะ
ลัดทายต้องก็แลนมาหาตา
ครับ
ตา พวกนักข่าวมันถ่ายรูปข่อย มันว่าสามสามหนึ่งสามหรือสามศูนย์สามมันนี่ตามาถ่ายตาได้สามศูนย์สาม
ค่ะ
นี่เดี๋ยวนี้แม่งยิงหอยเพิ่นอยู่
โอ้ยเอามาใส่ยายอย่างเนาะ
โอเคเริ่มใหม่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นเพิ่นต้องรอตัวนั้นก่อนครับเพิ่นจะได้พูดทีเดียวเลยรอฮะ
ตาถ่ายรูปแล้วบ่นั่น
รอถูก
เลขทูปของแม่นะคะท่านผู้ชม
โอเคอ่ะสวัสดีก่อนครับคุณแม่ครับอ่ะสวัสดีอีกรอบครับ คุณแม่โบลีอ่ะสวัสดีครับอ่ะ FC ทุกผู้ทุกคนเนาะ
ครับ
โอ้ยได้ยิน
จะเป็น
ครับ
ของแม่
ได้ยินข่าว
นะคะท่านผู้ชม
สถิติเนาะพี่เนาะที่เราได้ถ่ายทำไปครั้งแรกนะ คุณแม่ก็ยังไม่รู้ตัวเลยใช่ไหม
หมู่แล้วมีแต่ลูกหลานกรุงเทพแหละเขาเห็นเนาะเจ้าของก็บ่ฮู้ติ <laughs> ว่ามาเปิดโทรศัพท์เบิ่งเจ้าของว้ายเอากูไปออกโทรศัพท์โทรทัศน์แล้วเนาะ วันนี้เลขออกมาแล้วมึงกูบ่อยากอายดอกเลขกูมันถูกอยู่เมื่อวานนี้
เออนี่แหละที่เด็ดนี่ของแม่บัวลี่เรานะครับ
สิบหกงวดติดแล้ว
บ่อายดอกเลขกูเข้าอยู่เมื่อวานนี้อยู่
บ่เข้าเนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
บ่แล้วงวดนี้เด้คุณแม่
จังว่านี่แล้วให้เบิ่งตัวนั้นก่อน
น่า
แปดสองสี่แม่
งวดนี้จะเป็นงวดที่สิบเจ็ดเนาะคุณแม่เนาะใช่ไหมคุณแม่เคยพูดกับผมสิบห้างวดติด ผมถ่ายงวดที่สิบหกงวดนี้จะเป็นงวดที่สิบเจ็ดนะครับ แต่คุณแม่นี่ชอบไหม ตัวนี้นี่
ตัวไหน
ยังบ่มักบ่
หกหนึ่งห้า
มักไหมนี่ตัวนี้
ชอบ
ชอบอืม
หกหนึ่งห้ากับห้าสี่สาม
แล้ววันนี้นะคุณแม่นะเหมือนคุณแม่พูดอ่ะคุณคุณแม่เคยบอกว่าอะไรนะเลขเพื่อนบ้าน นั่นแหละ นั่นแหละนะ
มือนั่นว่าผู้หนึ่งมาถ่ายมือนั่นมือมาขอ
นะครับ เออ
ยายมักตัวใดบ่นี่แหละสี่กับสองยายว่า
ครับ
สี่กับสองโตกะวะสองสี่ศูนย์นี่ละวะสองสี่ศูนย์เอาศูนย์สี่ได้จ่อย
ก็ถือถืออีกแล้ว
อีกแล้ว
อีกแล้ว
เล้านี่นับบ่ถวนละ
เอามือมือวันหยังมือวันพุธบ่มือนั่นแม่นบ่
ผู้ใดสแปมไหมอ่ะ
พาไปไปหน้าโตกะหลงว่าแต่วันประหาร
ครับ
วันศุกร์มันออกวันศุกร์โอ้ย มันคำแล้วหกโมงเท้าไปไปไปซื้อเลขพาข่อยไปซื้อเลขแน่ตาก็บ่ไปยาได้เลขแล้วได้นั่น
ครับ
มันมันก็หกเนาะหกสามหกเนาะ
ครับ
เท้าเก้าสามหกเก้าสามหกพาไปซื้อแน่
ครับ
กระเสยบัดเลขออกมาโอ้ยเครียดให้ตาห้องให้ได้
ก็เต็มเต็ม
ตา บ่นอนบ่นอนเลยบ่กินข้าวเลยมื้อนั้นเครียดหลาย
แม่นครับ
เข่าทั้งสามตัวสองตัวยังว่า
ครับผมเข้าแล้วครับนี่
เครียดแห้งยังว่าเครียดให้ตาถามแล้วเท่านั้น
อืม
เครียดแห้งหลายตาบ่พาไปซื้อเข่าทั้งเก้าหกเข่าทั้งสามหกยังว่า
ครับ
แปดเก้า
แต่สำหรับงวด
เครียดแห้ง
แต่สำหรับงวดนี้บ่ต้องเครียดดอกเนาะคุณแม่เนาะเอาไหม
เครียดอีหลีหวดวังหนึ่งตาบ่ไปซื้อซอยบ่ไปเอาให้ยังว่า
เอ้า
เครียดแห้งยังว่า
คุณแม่สิเบิ่งเองบ่บัดนี้ได้แล้วเด้นั่น เรียบร้อยแล้ว คุณแม่ทีมคุณแม่เฮ็ดไว้นั่นไหนล่ะให้คุณแม่มาเบิ่ง
แปดสองสี่
แปดสองสี่
แม่ เลขหยังแม่
จะมือไม่รับ แม่บัวลี
เห็นบ่
เราสื่อเองมาได้ต้องให้คนอื่นสื่อ
แปดสองสี่
ตัวใดแม่
แปดสองสี่ที่นี่
เลข
บ่ได้ยินแม่
เอาดังๆกันนะแม่
แปดสองสี่
ค่ะ
แปดสองสี่
แปดสองสี่เป็นเลขทูบนะคะท่านผู้ชม
เลขสามชุดนี่ตัวใดสิเอาไปต่างประเทศแน่คุณแม่
เนี่ยให้คุณแม่เบิ่งบอก
จ้ะ
แปดสอง
ตัวนี้กับยายมักหนึ่งสี่
อ้าวเครื่องถ่ายเอกสาร
หนึ่งสี่หนึ่ง
เครื่องถ่ายเอกสาร
ตัวตัวใดครับตัวใดตัวใด
เดียวเลยหนึ่งสี่
เอา เอาตัวเอาตัวที่ชอบชอบ
ตามักหนึ่งสี่และหนึ่งห้า
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่กับหนึ่งห้าอ่าเขียน
รัฐบาลไทยนะแม่เนาะ
ไปไสนี่ไป
จะไปเที่ยวลาวก่อน
ไปเที่ยวลาวก่อน
โอ้ยอันนี้ไปข้ามโค้ง
แล้วแล้วแต่จะจะเอาไป
โปรดใช้วิจารณญาณในการ
แยกเด้อแยกเด้อคุณพี่
แต่แต่เสียวไปเด้อตา
โอ้มันนี่คือหลายตัวแต่ว่า
สิไปลาว ไปเที่ยวลาวก่อน
คุณแม่ ผมขอ ผมขอรัฐบาลไทยคือเก่าได้บ่ขอหางเดียวคือเก่าเด้
เอาโลด
โอเคนั่นคุณแม่ให้อยู่เดี๋ยวต้องแยกเด้อต้องแยกเดี๋ยวเขียนตั้งหาก
อ่า
เดี๋ยวเขียนตั้งหากให้คุณแม่เขียนให้เออ
เออเอา
เดี๋ยวเครื่องถ่ายเอกสารกำลังสิปิ้นให้อยู่ คือคือแยกคือคือแยกต่างหากเลยครับ ไม่เกี่ยวกับพวกนี้
อ่าชุดเดียวหางเดียวเลย
เหมือนอุ้ยเหมือนเม็ดเหมือนเม็ดเดียวเมื่อกี้นะ ที่คุณแม่ให้หกห้ากับสี่ห้า
อันนี้เอาไปลาวก่อน
อันนั้นเอาไปไปเพื่อนบ้าน
ไปเพื่อนบ้าน
แล้วคุณแม่ฝันดีไหมฝันดี
ฝันคือเก่า
ฮะฝันคือเก่า
ฝันว่า
ฝันว่าจับกบอยู่คือเก่าเห็นบ่แก่อยู่นี่มือมือแห่สร้าง
อ่าครับ
ถามยายแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ถามว่าจังใดจังใดยายก็บอกว่า
ครับ
ฝันว่าจับกบ
อ่า
ปีนท้องกบขึ้นมันก็โตแดงจึงครึ่งนะ
โอ้ครับ
ก็เลยบอกพวก FC นี่บอกในนี่เนาะ
ครับ
ผู้ใดได้ฟังแน่มื้อนั้น
ได้ฟังอยู่ครับ
ยายเอาเอาใบลอตเตอรี่ให้เบิ่งเลยนะ
แม่นครับ
มื้อนั้นน่ะ
แล้วก็ถือแล้วงวดนี้ก็ฝันอีกคือเก่าอีกบอกครับคุณแม่
คือเก่ากบก็กบใหญ่คือเก่า
อ้าว
ฝันคือเก่าแล้ว
ไงคือเก่า
ถืออีกคือเก่า
คือคือเก่าแล้วเอาต่อไป
อ้าวบัดนี้คุณแม่ฝันแล้วได้แล้วบัดนี้
รัฐบาลไทยเม็ดเดียวเอาบัดนี้
เอาคุณแม่ ให้คุณแม่จะให้เครื่องไทยเอกสารเขียนเลยเนาะฝันว่าจังไดคุณแม่แปลไปจังไดล่ะเลขฝัน
รัฐบาลไทยเม็ดเดียว แม่บุรี
งวดที่สิบเจ็ด
สามชุดนี่คุณแม่เลือกตัวใดชุดใดชุดหนึ่ง
ไปโฆษณาเขาคักแต่ว่ายายจะอยู่เงียบๆจะไปออกข่าวยายหลายแท้
บ่ได้ออกไลน์แล้วครับ
แบ่งปันครับ
แบ่งปันครับ
ถือว่าเป็นเลขบอกบุญเด้ออืมคุณแม่
เขาเห็นในโทรศัพท์อยากอายเขาบ่แย่งแล้วเอ้ย
ก็ต้องบ่ต้องอายหรอกยาย
บอก บอกบุญกฐินบ่นี่
บอก
บอกบุญกฐิน
เอา
ฮะคุณแม่แปลฝันให้แล้ว
อ่ะเดี๋ยวให้แม่คิดก่อน
กำลัง คิดก่อน
แม่ตอนนี้เพิ่นกำลังแปลความฝัน
อันนี้เม็ดเดียวแม่นบ่นี่
ก็ยังว่าสิเอาหกหนึ่งสี่ก็ยังว่า
ว้าวมาแล้ว
เม็ดเดียว
อันนี้เม็ดเดียว
หนึ่งสี่เม็ดเดียว
สองตัวเด้ครับคุณแม่
ก็ยังว่าหกหนึ่ง
สองตัวนี่คุณแม่มักตัวใด
หกหนึ่งสี่รัฐบาลไทยเม็ดเดียวหกหนึ่งสี่พะนะ
เก้าสี่หกที่เนาะ
อ่า
สามสี่หก
อ่า
สองตัวสี่
มาให้คุณแม่บัดนี้
สองตัวสี่หกพะนะ
สามตัวหกหนึ่งสี่
ของเพิ่นบ่หลายดอกมีแค่นี้เลย คือยังงวดบางนึง
รัฐบาลไทย
อันนี้ของแท้
ของ
ของแท้
ต้องแม่บัวลี่เท่านั้นสิบเกตงวดติด
แม่คือเอาตรงๆเลยสี่หกหกสี่บอก
กลับลำตัว
ไปกลับนะครับเนาะ
กินข้าวบ่มีกลับก็คืนมาลงเลยเนาะ
เฮ้ย
ตัวนี้คือรัฐบาลไทยนะครับ เขียนไว้ในรัฐบาลไทย
เม็ดเดียวหกหนึ่งสี่
นะเอามาให้คุณแม่เนี่ย
เอามาให้คุณแม่ถือ
สี่
เรื่องไทยเอกสาร
สี่สี่หกค่ะ
ตัวนี้ตามไปต่างประเทศ
หนึ่งหนึ่งสี่ไม่เขียน
เอ่อสิบหกต่อคอ
เดี๋ยวให้เขาไปตัดเอา
ไม่ต้องไม่ต้องเพราะคุณแม่เม็ดเดียวอยู่แล้ว
เดี๋ยวมันจะเยอะ
แมน
เดี๋ยวให้
นั่นก็ให้หางเดียวเนาะ
รัฐบาล
อันนั้นให้อะไรครับคุณแม่
หกหนึ่งสี่ค่ะพี่น้องขอไป
งวดก่อนนั่นดี
ครับผม
หนึ่งสี่แล้วก็
เออ
สองตัวสี่หกหกสี่ค่ะ
โอ้
ไทยเอกสาร
เป็นไทยเอกสารแรงเงาผม
อ่ะคุยกับแม่แน่คุยกับแม่แน่
บ่เป็นหยังเดี๋ยวรอเครื่องไทยกับสารอยู่ คุณแม่มักอยู่แมนบอสองตัวอย่าไปหยิบจับลอตลอตเตอรี่นี่
กำลังเขียน
รัฐบาลไทยนี่เอาไว้ตัวใดอุ๊ย
เออว่าตักแม่
ก่อน
อันนี้มันหลายอันนี้มัน
อันนี้เอาไว้ก่อน
อันนี้มันจวด คือคือ
ตัวนี้รัฐบาลไทย
เอาเม็ดเดียวกัน
อืม
พี่น้อง
คุณแม่เป็นยังไงสิบเจ็ดงวดนี่ภูมิใจบ่เฮ็ดให้ FC เขาถือ
อ่าใส่รัฐบาลให้ผมแม่หน่อย
อ๋อ
คันมันออกก็ภูมิใจแหละเนาะ
รอดแล้ววะเถอะ
คันมันบ่ออกกัดย้ายกัดอยากอายแหละเนาะ
โอ้บ่ต้องอายดอกสิบห้านี่งวดสิบหกแล้วเด้นี่คุณแม่
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดแล้ว
สิบหกงวด
สิบหกงวดแล้วงวดที่สิบเจ็ดนี่
เอาอะจนว่าน้องหมู่นั่นน้องสาวยางมาว่าโอ้ยอีนี่ไปปล่อยข่าวเจ้าของจดเพิ่นน่ะเขาเบิ่งมึงทั่วประเทศเพิ่นน่ะน้องสาวได้นี่
มันมาจะได้ก็แม่
เพิ่นว่าเขาเบิ่งมึงทั่วประเทศเทศเพิ่นว่า
ค่ะ
จักเท่าใดล้านคนมาเขาตามมึงแท้ๆแหละเพิ่นว่าอีบ้าเพิ่นว่า
ค่ะ
ๆอ้าว
เออกูก็อยู่เฮือนกูว่ากูบ่ได้ไปบ่ได้ วัดเลขออกมาเออกูก็อายดอกเลขกูเข้าอยู่เมื่อวานนี้
นี่ของแท้เออ
เลขกูฝันตัวว่ากูบ่ได้ไปนั่งเอาบ่ได้ว่ะ
กระดูกกระเดี่ยวบ่ดี
เลขผู้ฝัน
กระดูกกระเดี่ยวบ่ดี
เดี๋ยวครับไป
เลขของกูได้จังไดกูก็บอกจังซั่น
ตัวเลข
อ่า
ให้คุณยายถือให้
เอาเดี๋ยว
ไปทางไหนวะ
เอายื่น
มานี่ก็ได้ครับมานี่ก็ได้ครับเออเออ
ยื่นมานี่แหละอ่ะเขียนแล้วเดี๋ยวให้คุณ
อ้าว
ให้คุณแม่โชว์ให้เราถือเลย
แม่นบ่ล่ะมันหนักบ่ล่ะคุณแม่
เอาเอาพิงเอาเอาพิง
ถืออีก
แม่เอาพิงใส่ตักมันจังได้หลายคน
ถือไว้ระดับอกนะแม่
เขาเห็นอีกแล้วเนาะ
ให้เราพิงใส่ตัก
แบ่งปันคุณแก
นะ
พิงใส่ตักมันไม่
เอามันหนัก
ไม่ใช่ยก
ไหบ่เอาพิงไห
นั่นนะ
แม่ก็เห็นแม่โบลี่อีกแล้วบ่นี่
ฉายาแม่บัวลี่
ว้าย
สิบหกงวดติด
สิบหกงวดติดเอ้าแม่โซ่
เอาตาแต่ตัวเลขแม่เห็นหน้าแม่เด้อ
เออเออเอาแต่ตัวเลขเด้อคุณแม่บอก
แม่เห็นหน้า
อ่ะแม่เอ็นไปยังไงหาแม่เอ็นโอเค
เอาแล้ว
อ่าโอเค
แม่แม่เบียงมาทั้งพี่นะเออ
เม็ดเดียว
ครับโอ้ยขอบคุณหลาย ๆ ครับแม่
อ่าไหนเพิ่นฟังกันแม่
ชัด
หกสี่รัฐบาลไทย
แม่มากอีหลีมากตัวใดดี ให้เน้นตัวใดว่าต่อเอา
หกสี่สี่หกนี่ล่ะ
หกสี่สี่หกรัฐบาลไทย
ตัวนี้เน้น
แม่น
สามตัวเม็ดเดียวหกหนึ่งสี่อ่าพี่น้องไปตัดเอาน้ำเด้อหกหนึ่งสี่
สามโต้มีหยังเนาะแม่
โอเค
เม็ดเดียว
เที่ยวลาวก่อนครับ
นั่นละแค่นี้แหละเม็ดเดียวเลยเพิ่น
อ่ะเดี๋ยวเอาทีละชุดทีละชุดนะคะ
รัฐบาลไทยเด้อ
จะเป็นรัฐบาลไทย
ตัดเอาเองเนาะ
หันมาทางนี้ด้วยแม่ หันเบาๆช้าๆ โอเคค่ะ
ขอบคุณหลาย
แคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอค่ะ เป็นตัวเลขของแม่บัวบัวลีนะคะท่านผู้ชม
2567 นะครับอ่ะเป็นแนวทางเด้อพี่
อ่ะเดี๋ยวผมเอาคุณแม่ว่างไว้ครับว่างเลยครับ เออ ถามข่าวถามข่าวคุณแม่ก่อนบางหนึ่งหมานบ่ไหน
เอาอันนี้ให้เพิ่นท่านได้โซ่เด้
ไปเที่ยวฟัง
เอามาเหน็บก่อนโซ่ไหมตัวนี้แม่
อ่ะอันนี้อันนี้คาม อันนี้คามบ่
อันนี้
ไม่
โค้ง
ใช่
อันนี้เอาบ่นี่
อันนั้น
อันนี้วันนี้ไง FC เขาจะดู
ฮะ
ไปเที่ยวข้าม
อ๋อเอาอยู่บ่
โชว์ตำราให้ FC
เล่าเล่าถือให้จักหน่อยแม่ถือให้ชม
เอาเอาตัวนั้นมาแม่เดี๋ยวเหน็บใส่นี่ก่อน
เขียนเบอร์โทรเพิ่นใส่ไปหยังเพิ่นสิได้รับได้นอนบ่
เอาให้
ไปเที่ยวฟัง
ไปเขียนเบอร์โทรเพิ่นบ่ได้รับได้นอนเด้นั่นน่ะ
สายใหม่
เอาตัวนั้นหนีบใส่
อย่าเขียนเบอร์โทรเพิ่นบ่ได้รับได้นอนอีหลีตอบเอาในคอมเมนต์เจ้าปิดเบอร์โทรไว้
ครับเอาใน
วิธีเฮ็ดบาปแม่เท่าค่อยแท้
บาไม่เท่า
เออคุณแม่
บ่ได้นอนนี่
งวดงวดงวดบางหนึงได้ให้ตาไปซื้อบ่ล่ะ
เอามาหนีบ
ตาบ่ไปซื้อให้
บ่โอ้คือเก่าอีกแล้วเนาะ
เอา เหน็บใส่นี่ไอ้ประวัติมันจะบ่มันยังไม่ปิว
บ่มีขอบออกกองในเด้อ
เอออยาก
บอกคุณแม่
มันจะแม่เนี่ย
ออกกองกับคุณแม่
สิฝากเป็นตัวเป็นเคยบ่
ครับหนึ่ง
แม่เฒ่าบ่น่ะ
แม่เฒ่ามีลูกสาวบ่ครับ
มีอยู่ค่ะ
มี
ว้าอีกแล้ว
เอาเอา
หลานสาวก็มี
ฮะ
เออหลานสาวก็มี
สาวก็มี
เออ
โอ้ยเสร็จคอยแล้วเนาะ
อันนี้เอาไปเที่ยวเรา
เอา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 
อันนี้จะเป็น
อันนี้ตัวนี้
ผิดคนเดียวเด้อ
อีสานอีสานละเอ่อตามลาว
ถ่ายรูปให้เพิ่นแหน่
ตามลาว
เอาอย่าเพิ่งพูดสวนกัน อันนี้ให้ให้เอาไปไหนครับ
อันนี้ตามลาวครับ อันนี้ตามลาว
อ๋อ
วันนี้บอกคุณแม่
ของคุณแม่เนาะ
นี้
คุณแม่จับ
วันนี้
ส่วนใหญ่บอกว่าแกบอกว่าเข้าบ่อยมาก
อ่ะจับดีๆหน่อยข้างบนไม่เห็นตัวเลขจ้า นิ่งๆด้วย
ให้คุณแม่จับจับน้ำคุณแม่นั่นแหละญาติไม่ได้ออกซื้อน้ำเขา
นะคะตำราววันที่
ตัวประกันเด้อ
ตำเล่า
เอาทำไมตำราวเขียนวันที่สิบหก
เอาเพื่อไป
เออเนาะ
เพื่อไป
เพื่อไป
ไปนะครับ
อันที่สิบหกอันนี้นี่
อ๋อ แต่ว่ายาวถึงรัฐบาลได้
อันนี้รัฐบาลได้
รัฐบาลได้
ค่ะ
อันนี้เป็นจับเลขปิงปอง
เออ
ค่ะ
อันนี้เลขทูบ อันนี้เลขหยังนี่
ห้าหนึ่งสี่สาม
เลขเซียมซีเซียมซีอันนี้เซียมซี
ชุดนี้สามารถโชคลาภวันที่ 7 นะคะ ตุลาคม พศ 2567 ได้
อันนี้ยังเลขชอบคนนี้
ชอบมากคือสิบ
เลขชอบ
ห้า
อันนี้เลขชอบ
ห้าสี่สาม
เพื่อนบ้านก่อนเด้อพี่น้อง
อ้าวขออีกใบหนึ่งขออีกใบหนึ่งนะ
หนึ่งสี่และ
โซ่ให้หมด
ห้านะคะ
เอาผู้ใดบริไทยผมเนี่ย
กัดโซ่แล้วว่าแม่นบ่
เออโซ่แล้ว
แล้วคุณแม่จะบ่ค่อยออกซื้อ
คุณแม่เพิ่นบ่ออกซื้อปานใดครับ
บ่เด้
ตามนี้เด้อ
อันนี้รัฐบาลไทย
รัฐบาลไทย
ก็ได้คุณแม่
ไทยอันนี้ของ
คุณแม่มานี่ก็ได้เอ้าเออเอา
ของแม่บัวลี
เม็ดเดียว
แม่บัวลีถือว่า
เอาเก็บไข่เก็บ
หลายๆคนติดตามอ่ะให้แม่บัวลีพูดคุยกับ FC ไปต่อเรื่อยๆนะครับ
เออจะถามกันเอ้าคาดคาดเรียบร้อยแล้วเด้อบัดนี้ข่อยจะคุยนอกรอบกับคุณแม่
เนี่ยหลายเด้อ
คัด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 
หันมานี่นะแม่
เดี๋ยวว่าคุณแม่เพิ่นเก็บอันนั้น
นะคะ ตัวเลขนะคะ
แม่หันหันแน่แม่ครับ
หายไม่เหมือนระบบของยาย
เออนั่นแหละ
ยาย
ยายแล้ว
ยาย
มามา
แม่นยายบ่นี่
ยายไปเบิ่ง
เบิ่งไงเพิ่นเบิ่งก่อนนี่เพิ่นจะเบิ่งของเพิ่นที่
ยายถ่ายรูปหน่อยๆยื่น
เพิ่นบ่เห็นกับตาเพิ่นบ่ได้เสียได้นี่
บ่เสื้อเยอะ
ยายไปกันเบิ่งอยู่เนาะ
แม่นบ่คุณแม่เอาเพิ่นเห็นบ่คือกันเด้นี่คุณแม่เพิ่นเห็นบ่คือกัน
เป็นอะไรบาดนี้
ชัด
เป็นจังไดเนาะ
อ่ะนี่อ่ะก่อนจะลงไลฟ์สดนะครับท่านผู้ชมเนาะเออก่อนจะลงไลฟ์สด
ตัวนี้เป็นจังไดคุณแม่
นี่นะครับ นี่นะครับนี่ที่พบงวดติดแล้วท่านผู้ชมนะครับอ่ะแคปได้เลยนะครับ
ก้อยเขาเนาะแม่เนาะ
ไทย
งามอยู่เนาะ
ของรัฐบาลไทยเนาะหรือจะไปเที่ยวล่าวกันเด้อพี่น้องนะครับผมในงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2567 นะครับแม่บัว
ตัวใดแม่
นะครับให้พี่น้องโชคดีโชคมาเด้อพี่น้องนะครับผมก่อนจะลงไลฟ์สดนะ
ตัดเอาเด้อ
นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ตัวใดตัวใดครับ
ตัดเอา
สารภูมิทีวีด้วยเนาะนะครับโชคดีโชคมาทุกท่าน
สองสี่กับ
สำหรับคลิปนี้สวัสดี
สองหนึ่งแหละเนาะ
สองสี่กับสองหนึ่ง
สองสี่กับสองหนึ่งตำลาวตำไทยบ่แม่
แล้วแต่สิว่าเอาไปแล้ว
จวดจวดตัวเนาะฮะผู้ใดมากก็ตามเพิ่นแน่
ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ เป็นตัวเลขของแม่บัวลีนะคะท่านผู้ชมอ่ะสุกชมมา
ยังว่าประทิป
สุขุสุขคนนะคะ
ชอบก็จัด
อ่ะย้ำตัวเลขนะคะ ให้อีกนิดนึง
เอออ่ะมักก็จัดไปโลดนะสั่นอ่ะโอเคครับขอบคุณแม่บัวลีหลายๆเนาะ
เนี่ยฝากด้วยน้ำผุน
ถ่ายแม่หลาย
ย้ำตัวเลขชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ตื่นเต้นบ่แม่
เอาบุญธรรมมาเน็บให้เนี่ยเดี๋ยวจะปิดคลิป
คนมา
เน็บใส่นี่แป๊บนึง
ตื่นเต้นอยู่บ่
นั่นล่ะเออ
อยากอายเลยเนาะ
อยากอายเขาเนาะ
ย้ำตัวเลขให้อีกนิดนึง
เคยมีคน ถ่ายซุ่มปานนี่บ่
แม่บัวลี
บ่เลยบ่มีไผได้มาถ่ายรูปยายเด้
โอ้บ่บ่มี
นะคะย้ำตัวเลขให้ชัดๆนะคะท่านผู้ชม อันนี้เป็นตัวเลขของแม่บัวลีนะคะ
แต่ยางไปเอา
สำหรับตัวเลขนะคะตำไทยหรือว่าตำลาวนะคะ แม่ใครดูในคลิปนี้วันนี้วันที่ 7 ตุลาเอาไปเสี่ยงโชคลาภจะเป็นเลขปิงปองนะคะ เพื่อนบ้านเนาะ6 1 5 5 4 3 8 2 4 นะคะ แล้วก็อย่าลืม 1 4 แล้วก็ 1 5 ด้วยนะคะท่านผู้ชม
ไปหยิบลอตเตอรี่
อ่ะสำหรับคลิปนี้โชคโชคมันหมานสุกูสุคนเด้อพี่น้องนะคะตำลาวยาวไปจนถึงรัฐบาลไทยนะคะ
ตามนี้เนาะแม่
แม่มากที่สุดตัวใดก็ค่ะ
เอาตัวมากแบบสุด
ชอบที่สุด ตัวเดียวแม่
แคนครึ่งงวดก่อนนะแคนแคนครึ่งงวด
ตัวเดียวเม็ดเดียว
เป็นเนี่ยจังไดนะก็สี่หกเนาะ
สี่หกนะคะ
มั่นใจสี่หก
หางเดียวเม็ดเดียวสี่หกนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจอยากจะบูชานะคะ รูปปู่อันนี้อันนี้รูปปู่นะคะท่านผู้ชม ที่แขวนอยู่หน้ารถนะคะ ก็สนใจทักแชท add มาหรือว่ากำไลหยกหินนะคะท่านผู้ชมสนสนใจทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ID Line S เล็ก T เล็ก 3251 S เล็ก T เล็ก 3251 นะคะ บูชามาจากที่วัดของปู่ศิลานะคะ ธรรมอุทยานของปู่ศิลาสิริจันโทนะคะอ่าสำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ สวัสดีค่ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ